แบบสดๆเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าทั้งสองคนนี้อย่างที่บอกไม่รู้นะคู่จิ้นหรือว่าคู่จริงนะฮะแต่ว่าเพลงนี้ติดหูเอามากๆเลยจริงๆพร้อมเจอแล้วหรือยังฮะ พร้อมแล้วเตรียมกล้องให้พร้อมเตรียมเสียงกรี๊ดให้พร้อมด้วยนะฮะงั้นไปพบกันเลยครับกับคุณเบิ้ลปทุมราชและคุณลำไยไหทองคำ
มวลอนงคำลงจะไปไหน
อ๋อ ไปให้ไกลพวกวุ่นวายแถวนี้
อ้าวจะดุทำไมพี่แค่ทักทายดี
โอ้ยอย่าเหนื่อยเลยพี่ไม่มีหรอกไอดีไลน์
ๆงั้นโยนไอจีให้พี่หน่อยได้มา
กับคนแปลกหน้าแม่สังวาอย่าให้
ติ๊กตอกก็เอาจะเข้าไปกดหัวใจ
แต่พ่อสั่งไว้จะรักใครเช็คดี
ไม่ใช่คอนเทนต์เนื้อเย็นต้องวางใจ
ๆโอ้ยเชื่อไม่ได้หรอกผู้ชายทรงนี้
ไม่ใช่อินฟูพี่ love you คนดี
ไม่กี่นาทีมา love you บ้าอะไร
ไม่ใช่คอนเทนต์เนื้อเย็นพี่จริงจัง
งั้นว่างๆมันมาคอยเอาใจ
ถ้าความหวังมีพี่จะไม่หนีไปไกล
วันไหนแพ้ใจค่อย
Tell me darling Tell me darling Tell me darling Tell me something ว่า you love me too เธอสวยทั้งลำทั้งเธอสวยตั้งแต่รองลิ้วไปยังเพดานเธอสวยทุกริยาบทเธอสวยหมดหมดแถมสวยทนนานไปที่ที่เธอเคยมามีแต่คนรักษาวัยรุ่นวายพาถูกใจไม่ลดไม่เลี้ยวจะรักเธอคนเดียว ได้จางกะยาเลย ไม่ใช่คอนเทนต์เนื้อเย็นต้องวางใจ
เชื่อไม่ได้หรอกผู้ชายทรงนี้
ไม่ใช่อินฟูพี่ love you คนดี
จะเมื่อกี้มัน love you บ้าอะไร
ไม่ใช่คอนเทนต์เนื้อเย็นพี่จริงจัง
งั้นว่างๆมันมาคอยเอาใจ
ถ้าความหวังมีไอ้สิบนี้ไปไกล
ไหนแพ้ใจค่อย Tell me darling
Tell me darling Tell me darling Tell me something
ว่า you love me too
Tell me darling Tell me darling Tell me something ว่า you love me too
Tell me darling Tell me darling
รักจริงพูดจริงไม่จกตา
Tell me darling Tell me darling
รักจริงพูดจริงทุกเวลา
Tell me darling Tell me darling
รักจริงจริงไม่จบตา
Tell me darling Tell me darling
รักจริงจริงทุกเวลา
สุดๆไปเลยพี่เบิ้ลปทุมราชและลำไยไหทองคำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะทั้งสองท่าน โอ้โห เป็นไงบ้างที่ได้ร่วมงานขนาดนี้วันนี้
เยอะจนแบบ ไม่มี FC เราสักคน
เฮ้ย ไม่เนี่ย เดี๋ยวซาวเสียงให้ฟัง ใครมาเพื่อพี่เบิ้ลมาส่งเสียงหน่อยแล้ว
โอ้ย โอ้ ขอบคุณครับ
แล้วใครมาหาพี่ลำไยด้วยส่งเสียงหน่อยแล้ว
ครับผม
เห็นไหมมาพวกคุณทั้งนั้น
ครับมีบางส่วนที่เฮียฮอจ้างมานะครับ
เอาเจ็บไหมเดี๋ยวก่อนสิอย่าเอาความจริงมาล้อเล่น <laughs> หยอกหยอกหยอกนะฮะอยากจะฝากอะไรถึงทุกคนทิ้งท้ายไหมฮะฝากผลงานด้วยก็ได้เชิญเลยนะฮะ
ผลงานเพลงนี้ด้วยเนาะตอนนี้ก็1ล้าน1ล้านวิวกว่าๆแล้วนะครับซึ่ง1ล้านนี้ก็มาจากการบูธของบริษัทพวกเราเองให้ทุกคนนะ
ค่ะ ค่ะ โมแมนแฟนคลับแหม
เอาไม่กันนะฮะ
มาจาก original มาจากสิ่งที่ทุกคนคือจริงๆเบิ้ลปทุมราชร่วมงานกับลำไยมาหลายปีมากแต่ว่าถ้าเป็นเพลงคู่น่าจะเป็นเพลงแรก
เพลงแรกค่ะใช่ค่ะ
ในชีวิตเลยครับก็ฝากครับไปฟังเพลงนี้ครับ
ครับผมพี่ลำไยเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะผลงานเพลงใหม่นะคะก็อย่างที่พี่เบิ้ลบอกเราร่วมงานกันมาหลายปีแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นการร่วมงานผลงานเพลงครั้งแรกนะคะก็ MV น่ารักมากอยากให้ทุกคนเข้าไปดูนะคะผลงานเพลงนี้ค่ะ
จริงๆพวกเราเตรียมตัวว่าจะร้องแบบสดกับดนตรีสดๆแล้วก็เสียงสดๆให้ดีกว่านี้
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่พอเรามาถึงหน้างานปั๊บในงานเปิดแต่เพลงของน้องๆเราก็เลยจำเนื้อของเราไม่ได้แล้ว ทำนองมันก็เลยแบบสับสนในหัวก็เลยขอ
อ่า
lip sync นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้
มาแบบป๊อปเลยฮะไป
ของเราแบบ Tell me darling Tell me darling ของเราเป็นลูกทุ่งใช่ไหมล่ะของเรามา Tell me darling Tell me darling ได้แบบโอ้โหหลอนหูมาก
อ่าค่ะ
ปรับโหมดไม่ทัน
ปรับโหมดไม่ทันก็เลยขอ lip sync ดีกว่า
ก็เลยลืมเพลงตัวเองเลย
จริงๆเตรียมท่าเต้นอะไรมาเยอะมากเลยเนาะ
ใช่พี่เบิ้ลจะเต้นให้ดูเอาหนึ่งสองสามไป Tell me
เดี๋ยว
Tell me darling
นะครับผมขนาดเนื้อยังจำไม่ได้เลยนะ
ขอบคุณมากครับวันนี้มาสร้างสีสันให้กับเราทุกคนนะฮะพี่เบิ้ลปทุมราชครับและพี่ลำไยไหทองคำขอบคุณครับ
ครับผม ยินดีครับ ครับ ขอบคุณครับ
เสียมาเลย
อันนี้เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ แต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงแค่นี้
เอา <laughs> อยากร้องเวอร์ชันป๊อปไหมล่ะไหนๆติดหูแล้ว
พูดจริงปะเนี่ย
<laughs> เรียบร้อย
เขาเมิดคิวเฮาแล้ว
<laughs> ให้กลับแล้วไม่ยอมกลับด้วย
กูแต่งหน้ายังเหนื่อยกว่านี้อีก
อุ้ยมันสิเกินแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม สนุกสนานกันไปนะฮะทุกคนเอาล่ะเมื่อกี้เป็นอีกเวอร์ชันที่แบบติดหูใช่ไหมพร้อมฟังอีกเวอร์ชันที่ติดหูไหมฮะ